แอนนี่อะไรคะนี่อะไร นี่อะไรคะออกัสนี่อะไรครับ นี่อะไรครับ นี่อะไร พูดก่อนอะไรครับ น้าจิ๋มซื้อให้ใช่ไหม
เฮ้ย
สระน้ำ
แบบนี้
ใครซื้อให้ใครซื้อให้
พี่หมา
ใครซื้อให้
พี่หมา
ใครซื้อให้
พี่หมาพี่หมาพี่หมาเดินเดินพี่หมา
อ่าขอบคุณนะจิ๋มก่อนขอบคุณนะจิ๋มก่อนขอบคุณครับขอบคุณดีๆขอบคุณสวยๆไม่ใช่ลิงขอบคุณครับพูดด้วยขอบคุณครับที่น้าจิ๋มซื้อให้นะครับเราจะมาเริ่มเป่ากันอ่ามาแกะลูก
โอ้ย
อันนี้เป็นที่ เป่าลม
เป่าลิ้ว
คือเราจะทำให้คนหนึ่งคน อ่า ให้มันเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ ใช่แล้วลิศเนี่ยมันเป็นคนที่โดนแกล้งบ่อยที่สุดดังนั้นตัวเป้าหมายที่ทำให้เกดเชื่อเนี่ยคือเราต้องแกล้งลิศ
นี่ทำไมมันต้องเป็นสีดำด้วยอะแม่ ครับ แม่ดูนี่กัดต่อทาไหมนี่
อ๋อถูกอยู่ครับ นี่ครับอ่าออกมาแล้วครับ อันนี้เอาไว้เวลามันรั่วนะครับเอาไว้ปะ อึ๊บนี่ครับ
โอ้
กางออกสิลูก
แบบนี้เลยเหรอ
อ่ากางออกสิ
แม่ทำไมมันหนูออกไม่ได้อะ
อืม
ไม่หนูเอาออกได้ เฮ้ย
อืม
ตั้งแต่ช่วยช่วยเอ็มด้วย เข้าใจแล้ว
ทำยังไง
ช่วยช่วย
ดูอยู่นี่ นี่ครับเอแม่ไปต่อไฟกันนะครับ
ช่วยแล้ว ช่วยช่วยแล้ว
นี่ครับขอบคุณนะครับใช่ไหมลูกอ่ะเอากดตัวนี้ครับกดตัวนี้ครับอ่ะ อ่ะยังไม่เปิดไหม ยัง อ่ะเปิด โอ้ยอยากกระโดดยังสิลูกเป็นไงชอบไหมใหญ่ไหมครับ ชอบไหมครับโอ้โหอ่ะป่าป่าเดี๋ยวไปเติมน้ำเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
ฮะนี่จ้ะ
ไปยกสระขึ้นมา ไปช่วยกันช่วยกัน โอ้มันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เอากัดยกไป ดักได้ไหมโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเอาวางไว้ตรงสีขาวเลยลูก นั่นแหละอย่าแม่ไปลากสายน้ำไอ้ยางมา โอเคโอเคไปเอาของเล่นไปไปเอาของเล่นหาของเล่นมา อ่าแม่เอาน้ำมาแล้วครับออกัส เป็นไงรั่วไหมเอ่ย แม่มีอะไรเอ่ย อ่าอย่ามาเสียบใส่นี่นะ อ้าวนี่ไงโอ้โหลูกโป่งเยอะเลยกัสเอ้ย กว่า <laughs> นี่ กัส วันนี้มันรั่วไม่ได้ เป็นไงครับดีไหม
เราก็เยอะใช่ไหม
ฮะ
เราก็เยอะเลยใช่ไหม
เอาเป็นปลาเหรอปลาอะไรมั่งครับ
อันนี้ปลา อันนี้คือเต่า อันนี้คือ เออ
มีอะไรมั่งคะทะเลอ่ะ
อันนี้ นี่ เออ
มีปลาหมึกไหมมีกุ้ง
ปลา อันนี้ปลาหมึก
มีหอย
อันนี้คือนี่คือหอยอันนี้คือ
อะไรเยลลี่ฟิชอะไร
เป็นนี่พิษ
แต่คืออะไร
ไม่รู้
อะไรครับเป็นอะไรครับ
ให้ช่วยหนูด้วย
เป็นไรหนูอยู่ที่ไหนกันเนี่ยมีเต่าด้วยเหรอ
ให้ช่วยหนูด้วย
ไหนไหนมีเต่า มีปืนด้วย ยิงได้ไหม
อันนี้ใส่ยาเหรอเนี่ย
น้ำพอแล้วเนาะเล่นแค่นี้ก็พอเนาะไม่ลงนะพอไหมครับ น้ำขึ้นสระแล้วพอไหมไอ้นิดนึงก็ได้
ปลาลงมาเลยทำแบบนี้
ครับ สบายไหมครับ นี่ใครซื้อให้กัสใครซื้อให้
อาจิ๋ม
ชอบไหมครับ อ่าขอบคุณสวยๆนะครับ เดี๋ยวขอบคุณสวยๆหนะครับ ขอบคุณครับนะจิม กัสชอบมากเลยครับ ออกัสเป็นอะไรครับ
รักคุณปลา
ปลาอะไร
ปลาดอลฟิน
dolphin โอ้ จำได้
ดอลฟิน
นี่อะไรอ่ะ ให้อาหารปลา ทำไง ปลาโลมาทำไง มาร้องด้วย ร้องไงนะ เอานี่อ่ะอ่ะให้อาหารปลาครับ โอ้ อร่อยไหม
อะไร
ขอบคุณยังไงครับ ปลาโลมาขอบคุณไง โอ้ แม่รดน้ำต้นไม้เสร็จละ นี่อะไรนะครับ ปลายักษ์เหรอ ปลายักษ์ว่ายังไง โอ้ปลากี่ตัวเลยเนาะ โอ้อยากให้น้องของขวัญอีพิงแล้วก็ฟูจิมาเล่นด้วยจังเลย ใช่ไหมครับ
นี่ก็มาอ้วน
โอ้โหมะม่วงเยอะจังเลย มีมะอะไรอีก มีลูกอะไรอีก
นู่น เอ่อ เบอร์รี่
อ๋อบลูเบอร์รี่เหรอ แล้วอะไรอีกครับ
เบอร์รี่
ที่ออกัสชอบกินน่ะ สีแดงแดงอ่ะ
นะ
ที่ออกัสชอบกินสีแดงแดงอะไร ฮะ
แดงอะไร
อ่ะออกัสชอบกินสีแดงอะไร อ่ะลูกอะไรครับที่ออกัสชอบกิน สส้ม orange นะ แล้วสีแดงอ่ะ สีแดงอ่ะ
Shoe fly shoe, flies in the buttermilk, shoe fly shoe.
สตรอเบอรี่บ้าหรือ แอปเปิ้ล
Skip to my loo, my darling.
อ่ะสีแดงเป็นแอปเปิ้ลสีชมพูเป็นสตรอเบอรี่เนาะ ครับ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red Wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
หนูจะเอาไป
ออกัสเป็นอะไรนะลูก เมื่อกี้ออกัสเป็นอะไรนะครับ
กิ๊บกิ๊บพูดจีนอ่ะเอาไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ ลงแบบนี้เลยอ่ะ
อ่าแล้วออกัสเป็นอะไรนะออกัสบอกว่าออกัสเป็นอะไรนี่
แท็กซี่ของ
<laughs> หนูขี้ฟ้องอ่ะลูก <laughs> เล่นดีๆลูก แตกหมดมันก็หมดแล้ว ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะ
แต่แต่พวกก็ยังซื้ออยู่นะ
มัน
หนูมียังหนูยังมีลูกโป่ง
มันมีแค่นี้อะลูก มีไม่กี่ลูกแล้วเนี่ย มีกี่ลูกเองเนี่ย
มีอยู่นะหนูมีลูกโป่งอันหนึ่งกับสองอันนะ
มันมีแค่นี้เองวันเนี้ย
แต่ฟุตจิก็มีกันนะออกการหนูจะเอามา
เออออกัสมีแค่นี้แหละลูก นะ ห้ามโยนแล้วนะครับ ออกัสจะได้ไม่ฟ้องนะ นะ นะลูกนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ลุกได้ เย้ ชนะเลิศ โอเค
เอาก็ใจนะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว เจ็บปาก พักเหนื่อยเฉยๆเหรอ เห็นนิ่งๆนี่อย่าแกล้งร้องเพลง ไม่เอาไปดูพี่ ฉัน
<laughs> การ์ดการ์ด การ์ดไม่เล่นน้ำลายหรอก
เจี๊ยบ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 